ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีทัศภูมิ จารุปรัชผู้บังคับการปอศเปิดเผยหลังร่วมสอบปากคำนานาหรือไรบีนาอินทชัย ว่ากลางเดือนที่ผ่านมามีกลุ่มเพื่อนสนิทของนานาทยอยมาร้องทุกข์ในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์และพรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำผู้เสียหาย สิบเจ็ด ราย ตรวจสอบเส้นทางการเงินและสอบปากคำพยานผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก่อนจะนำพยานหลักฐานทั้งหมดไปขอศาลออกหมายจับและหมายค้นนำไปสู่การปฏิบัติการช่วงเช้าที่ผ่านมาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดเอกสารและทรัพย์สินบางส่วนเช่นรถยนต์กระเป๋าแบรนด์เนมของสะสมอาร์ตทอยสิบเอ็ดชิ้นเครื่องเพชรประมาณห้าสิบชิ้นเครื่องประดับนาฬิการวมมูลค่าสิบล้านบาท ในส่วนพฤติการที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทและคนใกล้ชิดของนานาสิบเจ็ดคนเข้าแจ้งความมูลค่าความเสียหายหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทมีลักษณะเป็นการชวนผู้เสียหายไปลงทุนใน สี่ถึงห้า กิจกรรม ชวนลงทุนปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้อ้างจะให้ค่าตอบแทน สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการอุปโลกคนขึ้นมาเพื่อเทรดหุ้นซึ่งทั้งการเทรดหุ้นและปล่อยสินเชื่อไม่มีอยู่จริง ขณะเดียวกันยังมีผู้เสียหายบางกลุ่มถูกชักชวนลงทุนทำสนามบาสและลงทุนเปิดร้านอาหารระดับประเทศหนึ่งในผู้เสียหายที่มีข่าวหลุดออกมาแล้วว่าเขาแจ้งความกับตำรวจก่อนหน้านี้คือเจนนี่เทียนโพสุวรรณเป็นการชวนไปลงทุนร้านอาหารในประเทศสหรัฐอเมริกามูลค่าสามล้านบาทแต่สุดท้ายไม่มีการลงทุนจริง อย่างไรก็ตามผู้เสียหายหลายรายไม่ประสงค์ปรากฏเป็นข่าว จากการสอบปากคำนานาให้การปฏิเสธแต่รายละเอียดขอให้อยู่ในสำนวนการสอบสวนซึ่งนานามีประเด็นที่อยากจะชี้แจงต่อตำรวจเบื้องต้นอ้างว่าไม่รู้ว่าการกู้ยืมเงินลักษณะที่ทำนั้นผิดกฎหมายและคิดว่าจะหาเงินมาชดใช้ผู้เสียหายได้ซึ่งนานาจะยื่นประกันตัวหรือไม่นั้นพนักงานสอบสวนยังไม่ทราบแต่หากยื่นมาพนักงานสอบสวนก็มีหลักเกณฑ์ที่จะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ตามกฎหมายซึ่งหากยื่นมาก็มีสิทธิ์ได้ประกันตัวเช่นกัน ความผิดตามพรกกู้เงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนซึ่งคือแชร์ลูกโซ่เป็นความผิดมูลฐานฟอกเงินซึ่งรายงานความผิดมูลฐานไปยังปปงแล้วส่วนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องต้องพิจารณาว่าได้มาก่อนหรือหลังการกระทำความผิดซึ่งความผิดหลักเกิดขึ้นประมาณเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องตรวจยึดทรัพย์ทั้งหมดและส่งให้ปปงดำเนินการ ส่วนเวไทเทเนียมหรือนายปริญญาอินทชัยสามีของนานาอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่แต่รายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้ซึ่งตำรวจยืนยันจะสอบสวนในทุกมิติส่วนกรณีที่ทนายสายหยุดนำตัวนานามาพบตำรวจเมื่อวันจันทร์แต่อ้างว่าไม่มีการรับมอบตัวนั้น เนื่องจากขณะนั้นเป็นช่วงเวลา ห้าโมงเย็นอยู่นอกเวลาราชการขณะนั้นพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ออกหมายจับนานาทำให้ยังไม่มีอำนาจควบคุมตัวซึ่งวันดังกล่าวเจ้าหน้าที่ไม่ได้เห็นตัวนานามีเพียงทนายสายหยุดมาส่งเอกสารซึ่งการจะออกหมายเรียกหรือหมายจับเป็นดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนแต่คดีนี้อัตราโทษเกินสามปีพนักงานสอบสวนสามารถขอออกหมายจับได้เลยไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียก
หลังจากนั้นนอกจากนั้นก็การสอบสวนพยานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นเจ้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจและการคลัง เพื่อให้ครบองค์ประกอบของข้อกฎหมายนะครับ แล้วเมื่อเมื่อวานนะครับ ช่วงบ่ายครับทางกองกำกับการสี่ ก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับคุณนานาในสองฐานความผิดครับความผิดแรกคือฉ้อโกงทรัพย์ความผิดสองคือการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ และอย่างที่ทราบกันครับเมื่อเช้าครับทางกองกำกับการสี่ ก็ได้นำหมายค้นและก็หมายจับ ไปทำการจับกุมตัวคุณนานาที่บ้านพักที่แถวพระโขนงแล้วก็นำหมายค้นเข้าทำตรวจทำการตรวจค้นตรวจยึดเอกสารและก็ทรัพย์สินบางส่วน ของคุณนานาแล้วก็นำตัวมาทำการสอบสวน ที่บกปสครับ
ได้มีการสอบปากคำนานาหรือยังคะ
สอบแล้วครับสอบแล้วครับ
เบื้องต้นที่ตำรวจมียึดของกลางมีอะไรมาบ้างครับ
ของกลางที่ยึดมาก็เป็นทรัพย์สินบางส่วนของคุณนานาครับมีรถยนต์นะครับมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับมีของสะสมที่เป็นอาร์ตทอยจำนวนสิบเอ็ดชิ้นนะครับแล้วก็มีจิวเวลรี่ประมาณห้าสิบชิ้นนะครับก็จะนำเป็นเครื่องประดับเป็นนาฬิกา ของคุณนานาครับ จากที่การสอบสวนทั้งสิบเจ็ดรายพบว่ามีมูลค่าความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทครับ คุณนานา ไปลงในสี่ห้ากิจกรรมครับกิจกรรมแรกๆคือเรื่อง อ้างว่ามีการปล่อยเงินกู้นะครับปล่อยสินเชื่อโดยให้ค่าตอบแทนต่อเดือนประมาณ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิจกรรมที่สองคืออ้างเรื่องการไป อุปโลกคนขึ้นมาเพื่อมีการเทรดหุ้นนะครับ กิจกรรมที่สามเรื่องของการทำสนามบาสนะครับและกิจกรรมที่สี่เป็นเรื่องของการ เปิดร้านอาหารต่างประเทศนะครับ
ผู้เสียหายเพิ่มจะมีเพิ่มไหมคะหรือแค่นี้
เบื้องต้นกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ท่านครับกรณีของคุณเจนนี่เนี่ยกับ คดีอื่นๆเนี่ยเกี่ยวพันกันไหมฮะหรือมันแยกกันกับความผิดเกี่ยวกับพรบกู้เงินกับคดีฉ้อโกงนะเพราะศาลท่านออกสองข้อหา
ครับของคุณเจนนี่นะครับเป็นกรณีของการชวนไปลงทุนทำร้านอาหารในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ แต่เมื่อปรากฏว่าเมื่อเป็นข่าว สักระยะหนึ่งแล้วครับคุณเจนนี่ก็ทำการไปตรวจสอบว่ามีการลงทุนที่ต่างประเทศจริงไหม ได้รับการยืนยันว่าไม่มีการลงทุนจริงครับก็นำมาสู่การร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับคุณนานาครับ
คุณเจนนี่คุณเจนนี่โดนไปกี่ล้านครับ
ของเจนนี่เท่าไหร่นะคะ ของเจนนี่โดนไปกี่ล้าน
คุณเจนนี่โดนไปกี่ล้าน
ประมาณสามล้านบาทครับ
คิดว่าในส่วนทนายสายหยุดนะคะบอกว่านำตัวคุณนานาค่ะมามอบ
คุณทนายสายหยุดนำตัวมาพบพนักงานสอบสวนเมื่อวันจันทร์เวลาประมาณห้าโมงเย็นซึ่งเป็นเวลานอกราชการครับ มาพบแต่ขณะนั้นครับพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ออกหมายจับคุณนานานะครับเพราะว่าเมื่อดูไทม์ไลน์การออกหมายจับคุณนานาแล้วบอกว่าเราออกหมายจับคุณนานาเมื่อวาน ช่วงบ่ายครับ
กรณีที่ทนายถึงตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเป็นการสร้างผลงานของเจ้าที่เปล่าเพราะว่าไม่ยอมรับมอบตัวตั้งแต่วันนั้นท่านอยากชี้แจงเรื่องนี้ยังไง
อย่างนี้ครับคือคือต้องต้องแยกก่อนนะครับว่าการจะแจ้งข้อกล่าวหาใครหรือการรับตัว บุคคลใดเป็นผู้ต้องหานะครับหลักกฎหมายมีไว้ว่าต้องมีหลักฐานตามสมควรนะครับส่วนการรับมอบตัวบุคคลนั้นต้องถูกปรับสถานะเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นกรณีก็หมายความว่าบุคคลนั้นจะต้องถูกศาลออกหมายจับแล้วครับ วันที่คุณคุณทนายสายหยุดมาวันนั้นยังไม่ได้มีการขอหมายจับต่อศาลกับคุณนานาครับ
เบื้องต้นหลักเวจะต้องโดนด้วย
ครับในกรณีของคุณเวซึ่งเป็นสามีคุณนานาครับอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ครับ
เบื้องเบื้องต้นหลักฐานเชื่อมโยงถึงยังถึงถึงยังถึงไหม
เอ่อขอขออนุญาตพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนในเรื่องนี้ก่อนครับ
ท่านครับการ เชิญเชิญชวนให้มีการร่วมลงทุนเนี่ยบุคคลอื่นหรือดาราท่านอื่นที่มีชื่อเสียงเนี่ยอยู่ในรายชื่อของเรามีประมาณกี่คนครับท่านมีประมาณกี่คนครับท่าน
ในเรื่องของผู้เสียหายนะครับก็ผมว่าบางส่วนเนี่ยทุกท่านน่าจะทราบ เป็นไกด์ไลน์เป็นบางส่วนแล้ว แต่แต่มีผู้เสียหายหลายรายที่ ที่ขออนุญาตไม่ ไม่ประสงค์ที่จะออกมาครับ
แล้วผู้ร่วมผู้ร่วมขบวนการนะครับท่านผู้ร่วมขบวนการมีกี่คนครับ
นะครับเบื้องต้นคุณนานาให้การว่าอย่างไรบ้างครับ ปฏิเสธหรือรับผิดชอบครับคุณนานาให้การว่าอย่างไร
คุณนานาให้การปฏิเสธ
ข้อหา
ครับทั้งจับกุมทั้งสอบสวนครับ
เอ่อท่านครับวันที่ทนายสายหยุดมาเนี่ยปรากฏว่าพนักงานสอบสวนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เห็นตัวคุณนานาปรากฏกายต่อหน้าพนักงานสอบสวนไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่คุณคุณสายหยุดเฉยๆเดินมายื่นหนังสือกับเจ้าหน้าที่ที่ขารับแจ้งความครับ
แต่ว่ามีการถ่ายภาพ
แสดงว่าภาพ แสดงว่าภาพที่ถ่ายเนี่ยคือคุณนานาอยู่บนรถแต่ไม่ได้ปรากฏกายต่อหน้าพนักงานสอบสวนตำรวจใช่ไหมฮะ
ผมผมไม่แน่ใจว่าคุณนานาอยู่มาด้วยหรือไม่นะครับแต่เราเราตรวจสอบแล้วว่าตรวจสอบจากการรายงานของเจ้าที่ประจำตึกรับแจ้งความเพราะว่ามีคุณสายหยุดเพียงท่านเดียวที่มาพบเจ้าที่ครับ
แสดงว่ากล้องวงจรปิดของ สามารถบันทึกจากได้ว่า ลงมาหรือไม่ลงมาและอยู่ตรงไหน
คือถึงถึงมาไม่มานะครับยังไม่ได้ ว่าการจะรับมอบตัวผู้ต้องหาเนี่ยสถานะต้องเป็นผู้ต้องหาแล้วอันที่หนึ่งครับอันที่สองครับ การจัดแจ้งข้อกล่าวหาต้องมีหลักฐานตามสมควร เมื่อการไทม์ไลน์แล้วปรากฏว่าเราขอมาจับต่อศาลเมื่อวานนี้ครับแต่คุณทนายสายหยุดมา ตอนวันจันทร์ช่วงห้าโมงเย็นครับ
ทำไมเราไม่พิจารณาออกหมายเรียกก่อนออกหมายจับ
เป็นดุลพินิจพนักงานสอบสวนครับทีนี้การออกหมายเรียกก่อน ถ้าดูหลักกฎหมายแล้วโทษเกินสามปีเนี่ยพนักงานสอบสวนสามารถออกหมายจับได้เลยนะครับ
ท่านครับไอ
คุณนานามีพฤติการยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไหมฮะ
ขออนุญาตเป็นความลับในการสอบสวนครับ
ท่านครับเอ่อที่เชิญชวนให้ลงร่วมลงทุนเนี่ยครับในสี่รายการเนี่ยมันมีธุรกิจอะไรบ้างครับท่านพอขยายให้ให้ได้
ก็อย่างอย่างแรกคือคือลงทุนอ้างว่า มี การปล่อยสินเชื่อนะครับโดยอ้างบุคคลขึ้นมาอุปโลกขึ้นมานะครับแล้วบอกว่ามีค่าตอบแทนประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรณีที่สองคืออ้างว่านำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับการเทรดหุ้นนะครับกรณีที่สามอ้างว่าทำธุรกิจร้านอาหาร กรณีที่สี่อ้างว่ามีการทำธุรกิจเกี่ยวกับสนามบาส นะครับ
แล้วเทรดหุ้นกับการปล่อยสินเชื่อเนี่ยเอาไปปล่อยจริงไหมครับและได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่จริงครับผมผมเรียนให้ท่านว่า ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหรือการกู้ยืมฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเราต้องตรวจสอบว่าธุรกิจที่เขาอ้างนั้นน่ะมีธุรกิจจริงไหม หรือมีแต่เป็นไปไม่ได้ในเชิงธุรกิจครับ
แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นฉ้อโกงประชาชนในคดีหลักได้ที่ไม่ใช่พรกกู้ยืมเงิน
ตอนนี้เป็นพรกกับฉ้อโกงทรัพย์ธรรมดา
จะมีโอกาสไหมครับจากหลักฐานที่
ก็ขออนุญาตถ้ามีพยานหลักฐานส่วนไหนที่ไปถึงข้อหาไหนเรายินดีที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมครับ
การควบคุมตัววันนี้แล้วมีการนำฝากขังภายในพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
เราจะพยายามทำการสอบสวนให้เร็วที่สุดนะครับนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมสอบถามคุณนานาเบื้องต้นแล้ว ยังมีบางส่วนที่เขาอยากจะดีแคร์ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
นนายอมรับกี่
คัดค้านการประกันตัวไหมครับ
การประกันตัวเป็นอำนาจของ ของตัวผู้ต้องหาหรือทนายความหรือผู้เกี่ยวข้องแต่ถ้ายื่นมาแล้วนะครับเรามีหลักเกณฑ์พิจารณาตามหลักกฎหมายครับอันดับแรกก่อนเลยคือเรื่องความร้ายแรงของข้อกล่าวหานะครับอันดับที่สองพฤติการแห่งคดี อันดับสามมูลค่าความเสียหายครับอันดับสี่คืออันตรายที่จะเกิดจากการปล่อยชั่วคราวเช่น ไปยุ่งเหยิงมาตรฐานไหม หลบหนีไหมและสุดท้ายค่อยมาดูหลักกันครับ
แล้วสี่สี่ข้อหานี้สี่หลักประกันนี้เข้าข่ายการคัดค้านหรือไม่คัดค้าน
แล้วเราจากการพิจารณา
อ่ายังไม่ได้ยื่นเลยครับเดี๋ยวยื่นผมเป็นนาทีครับ
มีโอกาสจะประกันตัวได้ไหม
ก็ผมบอกแล้วเป็นสิทธิ์ของของตัวคุณนานาเองครับแต่การพิจารณาเนี่ยเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนแล้วตรได้วางหลักเกณฑ์การพิจารณาไว้เกี่ยวกับการ ความผิดกับทรัพย์ไปแล้วครับ
แต่ทนายบอกว่าจะไม่ยื่นในชั้นพนักงานสอบสวนจะยื่นในชั้นศาลแทนอันนี้ก็มีสิทธิ์แต่อันนี้ก็มีสิทธิ์ทำได้
ผม ผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบ คือถ้ายื่นก็มีสิทธิ์ครับ คือผมผมเรียนว่าการยื่นขอประกันตัวเป็นสิทธิพื้นฐานของตัวผู้ต้องหาเอง นะครับแต่เราจะพิจารณาบทหลัก กฎหมายที่ผมเรียนไปเมื่อครู่
ผู้เสียหาย
ที่บอกว่าคุณนานาปฏิเสธเนี่ยค่ะมีรายละเอียดไหมคะว่าปฏิเสธในประเด็นใดบ้าง
ก็ ก็ขออนุญาตว่าเป็นความลับในการสอบสวนแล้วกันแต่เขาปฏิเสธเมื่อกี้ที่ผมสอบปากคำก็ยืนยันปฏิเสธ
ผู้เสียหายค่ะมีคนในวงการบันเทิงดาราคนดังอะไรอย่างเงี้ยมีกี่คนคนนอกวงการกี่คนคะ
คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าตัวตัวผู้เสียหายเอง เกือบทุกรายนะครับไม่ไม่ประสงค์ที่จะไม่ปรากฏเป็นสื่อ แต่ผมว่าบางบางคนท่านก็น่าจะทราบอยู่ว่าเป็นใครบ้างนะครับ
ถ้าใครเสียหายมูลค่าความเสียหายที่เยอะสุดเท่าไหร่อะคะ
ก็ผมผมบอกได้เป็นหลักความเสียหายผมแต่ละคนไม่เท่ากันครับณวันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดรายรวมกันประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทครับ
สภาพจิตใจนานาเป็นไงบ้างคะ
ก็เข้มแข็งดีครับ เข้มแข็ง
จะมีจะมีผู้เสียหายเพิ่มไหม
มีเครียดมีอะไร
เอ่ออย่างนี้ครับถ้าถ้าในกรณีของคุณนานาครับถ้ายังมีผู้เสียหายรายใดที่ยัง ยังลังเลที่จะไม่ มาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับ